นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคนมาแล้วค่ะมาแล้ว มารายงานตัวตอนเย็นๆเย็นๆใกล้จะค่ำนะคะ ทุกคนดวงตะวันใกล้จะลับใกล้จะตกจากต้นไม้แล้วค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศช่วงนี้นะคะ5 โมงกว่าค่ะเกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะ วันนี้วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ 2568 นะคะยายหน่อยสำราญย่านผัว หรือว่าผัวย่านคนเดียวกันค่ะ มารายงานตัวอยู่ที่ขอบบ่อที่บ่อปลาเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ยายหน่อยอยู่ที่บ่อปลาอยู่ที่หน้าวัดบ้านละทายนะคะ ทุกคน สาธุสาธุสาธุค่ะ บ้านละทายค่ะอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เรามาเหมาบ่อปลาหนองปลาอยู่แถวโซนหน้าวัดค่ะทุกคนค่ะ นี่คือวัดนะคะ สาธุสาธุค่ะ นี่แหละค่ะ เรามาที่นี่ค่ะ คืนนี้เราก็จะนอนที่นี่นะคะ ทุกคนค่ะ บ่อปลาของเราค่ะยายหน่อยพร้อมกับทีมงานเพิ่งจะเดินทางมาถึงบ่อค่ะ ทุกคนค่ะเราได้เหมาไว้แล้วค่ะสามบ่อหนึ่งลูกค่ะหนึ่งบ่อสองบ่อแล้วก็บ่อใหญ่คือบ่อที่สามเนี่ยค่ะ บ่อที่สามเราจะทำวันสุดท้ายนะคะ แต่ว่าวันนี้คืนนี้เราจะสูบบ่อเล็กก่อนค่ะทุกคน เราจะสูบบ่อเล็กก่อนนะเนี่ยค่ะ บ่อเล็กสองบ่อเนี่ยเราสูบบ่อเล็กก่อน เราเพิ่งเดินทางมาถึงค่ะทุกคนค่ะ ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะลับฟ้าพอดีเลยค่ะ เรามาบรรยากาศดีๆค่ะทุกคน แดดร่มลมตกเรียบร้อยไม่ร้อนค่ะ ถ้าตอนกลางวันนะร้อนมากนะคะ ทุกคน ตอนนี้บรรยากาศดีมาก <laughs> อากาศกำลังดีค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเดินไปได้ไหมนี่ เป็นบ่อที่อยู่ติดกันสามลูกค่ะ สามลูกนี่สองเจ้าของนะคะ ไม่ใช่เจ้าของเดียวนะ สองลูกเล็กนี่หนึ่งเจ้าของค่ะ ลูกใหญ่ๆนี่คือหนึ่งเจ้าของ ลูกถัดไปอีกหนึ่งเจ้าของค่ะ ลักษณะของบ่อเนาะคำว่าหนองเนี่ย หนองเนี่ยจะมีหลายๆบ่อหลายๆคน สมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณเนี่ยเขาจะมีหนองใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบว่ามาแบ่งสรรปันส่วนกันนะใครอยากได้สระอยากได้บ่อก็มาขุดเอาสมัยก่อนเนาะนาติดๆกันอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่านะนาติดๆกันน่ะ คิดดูบริเวณหนองอ่ะ มีบ่อสี่ลูกห้าลูกอ่ะแทนที่จะเป็นนาของคนคนเดียวใช่ไหมเป็นนาสามเจ้าสี่เจ้าบางคนมีแค่บ่อไม่มีนาเลยนะ <laughs> บางคนมีแค่บ่อนานี่เป็นของคนอื่นคิดดูอ่ะมันก็แปลกนะ <laughs> เล่าให้ฟังค่ะ นี่แหละค่ะ คืองานของเรา เดี๋ยวยายหน่อยจะบ่อนี้เขายังไม่ว่าขายให้เราเลยบ่อเนี้ยบ่อใหญ่ค่ะเขายังไม่ว่าขายให้เรานะแต่เราเหมาบ่อเล็กเนี่ย เล็กสองบ่อกับบ่อใหญ่ค่ะ เนี่ยเราเหมาบ่อเล็กสองบ่อนะคะ ทีมงานกำลังจ้าจี้โจยก็ไม่จะทำยังไง <laughs> กำลังขนของลงจากรถค่ะ จะสูบบ่อเล็กสองบ่อก่อนค่ะ บ่อใหญ่วันหลังนะคะ ทุกคน อู้ดวงอาทิตย์จะตกแล้ว จะลับฟ้าแล้วมาอยู่มุมนี้ก็สวยนะคะ ทุกคนสวยไหม นี่ค่ะบรรยากาศที่บ่อใหญ่นี่ลึกนะคะทั้งใหญ่ทั้งลึกทั้งเก็บกักน้ำได้ดีมากได้เยอะมาก สูบ1 วัน1 คืนนะคะบ่อใหญ่เนี่ยไม่ได้แห้งง่ายๆนะ <laughs> เป็นบ่อเจ้าประจำค่ะเรามาสูบทุกปีเนาะ สูบ1 วันกับ1 คืนนะคะกว่าจะแห้งบ่อใหญ่เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าจะแห้งง่ายๆนะ <laughs> นี่แหละค่ะ คืองานของเรา วันนี้เราจะสูบบ่อเป็นบ่อที่102ค่ะ เมื่อเช้าเราสูบบ่อที่101 101ไปแล้วค่ะ คืนนี้เราจะสูบบ่อที่ เดี๋ยวเราคิดให้สองบ่อเล็กติดกันเนี่ยเป็นหนึ่งบ่อก็คือบ่อที่102แล้วกัน <laughs> บ่อใหญ่เนี่ยเป็นบ่อที่103ไป <laughs> นี่เจ้าหนึ่งเนาะ สองลูกเล็กเจ้าเดียวกันเป็นให้เป็น102ค่ะ บ่อนี้จะเป็น103ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนสวยไหมดวงอาทิตย์อ่ะกำลังแบบว่าอ่อนแรง สีแบบว่าไม่ได้แดงอะสีส้มๆสีออกเหลืองๆอำพันแบบว่า เหมือนจะอ่อนแรงจะตกแล้วไม่มีแรงอ่ะทุกคนดูไหมสังเกตอาการดวงอาทิตย์เห็นไหม นี่แหละค่ะ กำลังว่าจะทำยังไงกันเนาะ อันดับแรก เดี๋ยวให้ทีมงานเอาตะข่ายมากั้นไว้ก่อนค่ะเพราะว่าบ่อใหญ่เนี่ย ปลาเขาสามารถกระโดดข้ามมาบ่อนี้ได้ค่ะ เราต้องกั้นไว้ก่อนกั้นไม่ดีกว่าแก้ค่ะ ถ้าแย่แล้วแก้ไม่ทันค่ะ ต้องกั้นค่ะ ต้องกั้นนะคะ เดี๋ยวให้เด็กมากั้นก่อน ให้เด็กมากั้นก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กั้นเขากระโดดข้ามเลย ค่ะ ปลา ทุกปี เนี่ยมันจะกระโดดจากบ่อกั้นตรงนี้แหละพี่ยาวๆมาอย่างเงี้ยพี่ กั้นของเรานี่แหละ ก็เอาอยู่เขายังไม่ได้ถามขายให้เราไง คือกั้นไปอย่างเงี้ยมันกระโดดข้ามอ่ะ พี่จะกั้นยังไง หนูเห็นนะหนูถึงพูดอ่ะมันกระโดดข้ามได้เลยหนูเชื่อเถอะ กั้นเลยกั้นยาวเลย นี่แหละต้องกั้นไว้ มันกระโดดได้อ่ะ พี่ต้องกั้นไว้ก่อน กั้นไม่ดีกว่าแก้นะคะ นี่ค่ะจะกั้นเอาตะข่ายมากั้นไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราสูบแล้วมันจะกระโดดมาไงต้องกั้นตะข่ายไว้ก่อนค่ะทุกคน บรรยากาศที่บ่อปลา ตรงนั้นเหรอกั้นนิดนึงก็ได้ เล็กๆ ก็รู้อยู่แต่กั้นเล็กๆไงตรงนั้นน่ะสำคัญคือกั้นอันใหญ่อ่ะ นี่แหละค่ะคืองานของพวกเราเพื่อนๆขากลัวคลิปจะยาวไป กลัวคลิปจะยาวไปก็นี่แหละค่ะมามองบรรยากาศที่บ่อให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้เห็นประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปของยายสำราญนะคะ อาจจะไม่มีสาระ แต่ว่านี่มันก็เป็น สำหรับคนอื่นอาจจะไม่มีสาระหรือว่ายังไงก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจได้ แต่ว่านี่คืองานของเราค่ะ <laughs> มันเป็นชีวิตของเราค่ะ การทำมาหาเลี้ยงชีพของพวกเราค่ะทุกคนค่ะเราก็ ขออนุญาตทำคลิปในส่วนนี้นะคะ ส่วนชีวิตจริงของเรานี่แหละค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไปนู่นลาไปนู่นก็ได้
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ